สวัสดีค่ะ อยู่กับ My Bird Station นะคะ วันนี้เราจะมาช่วยชีวิตลูกนกออกจากไข่ค่ะ พอดีช่วงตอนกลางวันเนาะเราเห็นว่าแม่เขาเจาะเปลือกไข่เอาไว้นิดนึง แต่ว่าลูกนกยังไม่ออกมานะคะ เราก็เลยจะต้องมาช่วยเขานะ เพราะว่าถ้าเกิดตัวเขาแห้ง แล้วตัวเขาจะติดเปลือกไข่นะคะ จะทำให้เขาออกมาจากไข่ไม่ได้นะ แต่อันนี้คือเราเห็นแล้วว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะ เราเลยแบบช่วยแกะนิดนึง เราต้องทำแบบเบามือมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาตัวแบบเล็กมากๆค่ะ เนี่ยเราค่อยๆแกะเปลือกเขาออกทีละนิดนะคะ แล้วก็พอแบบให้เขาเอาหัวออกมาได้อะก็พอแล้วนะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะออกมาจากไข่ได้เอง เนี่ยพอเช้านี้เรามาเปิดดูอีกทีนึงนะคะ เขาก็ออกมาจากไข่ได้แล้วนะ แล้วก็ในกระเพาะพักก็มีอาหารอยู่ แสดงว่าพ่อแม่ป้อนแล้วก็น่าจะรอดละค่ะ